เสียงรองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในโถงสำนักงานเงียบสงบ แสงไฟนีออนสะท้อนกับกระจกเงาเป็นประกาย อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศแผ่ซ่านไปทั่ว อเล็กแพทเทอร์สันซีอีโอหนุ่มเดินตรงไปยังห้องน้ำประจำชั้น มือขวากำโทรศัพท์มือถือแน่นนิ้วโป้งเลื่อนอ่านข้อความอย่างรวดเร็ว ใบหน้าคมสันเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดจากการประชุมต่อเนื่อง เขาผลักประตูห้องน้ำเข้าไปด้วยแรงที่มากกว่าปกติ แผ่นประตูไม้สะท้อนเงาของเขาเป็นเงาจาง ฮ่าฮ่ากลิ่นน้ำยาทำความสะอาดอ่อนๆลอยมาแตะจมูก แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงัก เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง สายตาของเขากวาดไปทั่วพื้นที่ ที่มุมด้านในสุดหน้าห้องสุขาหนึ่งบานเปิดแง้มอยู่ เงาตะคุ่มของบางสิ่งสะท้อนผ่านช่องว่างนั้น หัวใจของอเล็กเต้นแรงขึ้น เขาก้าวเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัว เมื่อผลักประตูให้เปิดกว้างขึ้นภาพที่เห็นทำให้เขาหายใจไม่ออก หญิงสาวคนหนึ่งนั่งพิงผนังหลับตาพริม เสื้อแม่บ้านสีซีดหลวมโพรกรอยขาดเล็กๆบริเวณไหล่เผยให้เห็นผิวขาวนวล ผมยาวสีน้ำตาลอ่อนปรกลงมาบนแก้ม เธอดูอ่อนล้าแต่สงบราวกับโลกทั้งใบไม่อาจรบกวนได้ อเล็กขมวดคิ้วแววตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยคำถาม เธอเป็นใครมานั่งหลับในที่แบบนี้ได้อย่างไร แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกไปเสียงถอนหายใจแผ่วเบาของหญิงสาวก็ดังขึ้น เธอขยับตัวเล็กน้อยราวกับกำลังฝัน เปลือกตาของเธอสั่นระริกก่อนจะค่อยๆลืมขึ้นช้า ฮ่าฮ่าดวงตาสีเฮเซลฉายแววตกใจเมื่อพบว่ามีชายแปลกหน้าอยู่ตรงหน้า ริมฝีปากเธอเผยอขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่อเล็กกลับเป็นฝ่ายนิ่งงันไปเอง หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน บางสิ่งในแววตาคู่นั้นทำให้เขาลืมทุกอย่างรอบตัว ไม่ใช่เพียงความแปลกใจ แต่เป็นบางอย่างที่เขาไม่อาจอธิบายได้ หญิงสาวกระพริบตาถี่ๆราวกับยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตรงหน้า เธอยกมือขึ้นปิดปากหาวเบาๆอย่างเผลอไผล อเล็กยังคงจ้องมองเธอโดยไม่ละสายตา เขาควรจะถามว่าทำไมเธอถึงมาหลับอยู่ที่นี่ ควรจะแสดงความไม่พอใจที่พนักงานทำความสะอาดมานั่งหลับในห้องน้ำของบริษัท แต่ริมฝีปากของเขากลับไม่ขยับ หญิงสาวเพิ่งรู้สึกตัวว่าเธอไม่ได้อยู่ตามลำพัง เธอสะดุ้งโหยงรีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว แต่เพราะขานั่งพับเพียบมานานเกินไปเลือดไหลเวียนไม่ทัน ร่างของเธอเซเล็กน้อยก่อนจะเสียหลักล้มไปข้างหน้า อเล็กขยับตัวเข้าไปรับเธอไว้โดยสัญชาตญาณ มือแข็งแรงของเขาคว้าไหล่เล็กของเธอไว้แน่น กลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่จากตัวเธอลอยมาแตะจมูกของเขา หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมได้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตากลมโตเบิกกว้าง มือของเธอวางทาบลงบนนอกของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ อุณหภูมิจากฝ่ามือเล็กๆนั้นทำให้อเล็กสะดุ้ง เหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่าง เขารีบปล่อยมือออกละสายตาจากเธอแล้วก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวหญิงสาวกัดริมฝีปากหลางรีบก้มศีรษะลงอย่างรู้สึกผิด ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะนอนหลับตรงนี้ เสียงของเธอเบาและแผ่วเหมือนคนที่กลัวว่าจะถูกร้องเรียน อเล็กยังคงจ้องมองเธออย่างพินิจ ความเงียบโรยตัวลงระหว่างคนทั้งสอง เขาควรจะตำหนิเธอควรจะเรียกหัวหน้าของเธอมาอบรม แต่ไม่รู้ทำไม เขากลับไม่อยากทำแบบนั้นเลย มีบางอย่างเกี่ยวกับเธอที่ทำให้เขารู้สึกแปลกไป เหมือนเธอไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดา หญิงสาวยังคงก้มหน้าหลบสายตาราวกับกำลังรอคำตัดสินจากเขา อเล็กพยายามเรียกสติกลับมาดวงตาของเขากวาดมองเธออีกครั้ง เสื้อแม่บ้านที่ซีดจางกางเกงที่มีรอยเย็บซ่อมตรงหัวเข่ารองเท้าผ้าใบเก่า ฮ่าฮ่าทุกอย่างบ่งบอกว่าเธอคงไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย เธอชื่ออะไรเสียงของเขาไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนตอนแรก หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบเบา ฮ่าฮ่าเมค่ะ อเล็กพยักหน้าเล็กน้อย เธอมาหลับตรงนี้ทำไม เมเม้มปากแน่นมือเธอกำชายเสื้อของตัวเองไว้แน่นราวกับกำลังชั่งใจว่าจะตอบดีหรือไม่ สุดท้ายเธอก็ถอนหายใจเบาๆก่อนพูดออกมา ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ ฉันแค่ เหนื่อยนิดหน่อย เสียงของเธอแฝงไปด้วยความอ่อนล้า อเล็กขมวดคิ้วหัวใจของเขารู้สึกหนักขึ้นอย่างประหลาด เหนื่อย ทำไม เมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันทำงานสองที่ค่ะ กลางวันเป็นแม่บ้านที่นี่กลางคืนไปช่วยร้านอาหารล้างจาน คำพูดนั้นทำให้อเล็กชะงัก เขามองเธอใหม่อีกครั้งไม่ใช่แค่ในฐานะแม่บ้านของบริษัท แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด หญิงสาวตรงหน้าเขาทำงานหนักขนาดนี้ แต่กลับยังถูกเขาพบว่าแอบหลับในห้องน้ำเพราะความอ่อนล้า ความรู้สึกบางอย่างแล่นวาบขึ้นมาในใจของเขา เขาควรจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ทำไมกลับรู้สึกอยากปกป้องเธอแทน อเล็กจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าโดยไม่พูดอะไร เมขยับตัวเล็กน้อยเหมือนรู้สึกอึดอัดกับสายตาของเขา ขอโทษค่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกเธอกล่าวเสียงเบา อเล็กยังคงนิ่งเขาควรจะพยักหน้ารับแล้วเดินออกไปจากที่นี่ ควรจะทำเหมือนทุกครั้งที่พบพนักงานทำผิดกฎ แต่บางอย่างในตัวเธอทำให้เขาลังเล เธอทำงานขนาดนี้ไปเพื่ออะไร เมชะงักไปเล็กน้อยก่อนเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ในแววตาคู่นั้นมีความลังเลสับสนและเหนื่อยล้า แต่เหนือสิ่งอื่นใด มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอกัดริมฝีปากก่อนตอบ ฉันต้องหาเงินจ่ายค่ารักษาแม่ค่ะ คำพูดนั้นทำให้อเล็กรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจของเขา หญิงสาวตรงหน้าต้องอดหลับอดนอนต้องทำงานหนักแทบไม่ได้พัก ทั้งหมดก็เพื่อคนที่เธอรัก เขาควรจะพูดอะไรสักอย่างแต่ริมฝีปากกลับขยับไม่ออก เมก้มหน้าลงอีกครั้งราวกับกำลังพยายามซ่อนความอ่อนแอของตัวเอง อเล็กสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามเรียกสติกลับมา นี่ไม่ใช่เรื่องของเขานี่คือชีวิตของเธอ แต่ทำไม ทำไมเขาถึงรู้สึกอยากช่วยเธอขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย อเล็กยังคงจ้องมองเมย์โดยไม่ละสายตา ภาพของหญิงสาวที่เหนื่อยล้า แต่ยังพยายามดิ้นรนเพื่อแม่ของเธอทำให้เขารู้สึกแปลกไป ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ เขาก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยก่อนเอ่ยเสียงเรียบ เธอนอนหลับดีไหม เมย์เงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ค่ะ ในห้องน้ำแบบนี้ เธอนอนหลับสบายไหม เมย์อ้าปากเหมือนจะตอบแต่แล้วก็เงียบไป เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ถามเพราะอยากได้คำตอบจริง ฮ่าฮ่า มันเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความหมายอื่นที่เธอไม่กล้าแปล อเล็กถอนหายใจเบาๆก่อนล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูท เขาหยิบซองเล็กๆออกมาก่อนยื่นให้เธอ เมย์มองมันอย่างงุนงง นี่อะไรค่ะ ที่พักดีๆสักคืน เธอเบิกตากว้างรีบส่ายหน้า ฉันรับไว้ไม่ได้ค่ะ อเล็กเลิกคิ้วเล็กน้อยกับท่าทีของเธอ ทำไมล่ะ ฉัน ฉันไม่อยากให้ใครมาสงสาร เสียงของเมสั่นเล็กน้อยแต่แฝงด้วยความดื้อรั้น อเล็กมองเธออยู่นานก่อนจะหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะนั้นทำให้เธอประหลาดใจ ฉันไม่ได้สงสารเขาพูดพลางยักไหล่ ฉันแค่ไม่อยากให้พนักงานของฉันต้องมานอนหลับในห้องน้ำบริษัท เมย์ยังคงลังเลมือเธอค่อยๆกำชายเสื้อของตัวเองแน่น เธอควรจะปฏิเสธแต่มันก็ดึงดูดใจเกินไป การได้นอนพักสักคืนบนเตียงที่นุ่มจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้สัมผัสมานานแค่ไหนแล้วนะ อเล็กเห็นความลังเลในดวงตาของเธอ จึงพูดขึ้นอีกครั้ง ถือว่าเป็นโบนัสของวันนี้ก็แล้วกัน เสียงของเขานุ่มขึ้นกว่าตอนแรกมาก เมย์เม้มปากแน่นก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปรับซองนั้น ปลายนิ้วของเธอสัมผัสกับมือของเขาเพียงแผ่วเบา แต่กลับทำให้อเล็กรู้สึกถึงบางสิ่งที่แล่นผ่านหัวใจของเขาอย่างรวดเร็ว บางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนเลย เมย์ก้มหน้ามองซองในมือเธอลังเลอยู่นาน หัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ เธอควรจะขอบคุณเขาแล้วเดินจากไป แต่ทำไมมือเธอถึงกำซองนั้นแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว อเล็กมองเธออยู่เงียบๆแววตาของเขาอ่านไม่ออก ในใจของเขาเองก็รู้สึกแปลกประหลาดไม่แพ้กัน ทำไมเขาต้องมาสนใจผู้หญิงคนนี้ ทำไมเขาต้องยื่นมือเข้าช่วยทั้งที่ไม่เคยทำแบบนี้กับใคร นี่มันไม่ใช่ตัวเขาเลย แต่กับเธอ ทุกอย่างกลับเป็นไปเองโดยธรรมชาติ เมสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ เสียงของเธอเบาแต่จริงใจ อเล็กพยักหน้าเล็กน้อย ไปพักเถอะพรุ่งนี้เธอยังมีงานต้องทำ เมกระพริบตารู้สึกแปลกใจกับน้ำเสียงของเขา มันไม่ได้ฟังดูเหมือนเจ้านายสั่งลูกน้อง แต่มันมีอะไรบางอย่างมากกว่านั้น เธอไม่แน่ใจว่าคืออะไร และอาจจะไม่กล้าคิดไปไกลกว่านี้เธอเพียงแค่โค้งศีรษะให้เขาเล็กน้อยแล้วก้าวถอยหลังแต่ก่อนที่เธอจะหมุนตัวเดินจากไปเสียงของอเล็กก็ดังขึ้นอีกครั้งเมเธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ค่ะอเล็กมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดออกมาเบาฮ่าฮ่าถ้าพรุ่งนี้เธอเหนื่อยอีกบอกฉันได้คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้เมนิ่งงันเธอไม่รู้ว่าควรตอบอะไรได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นอเล็กเองก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงแค่จ้องมองเธออยู่แบบนั้นมีบางสิ่งเปลี่ยนไปในสายตาของเขาบางสิ่งที่แม้แต่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจและเมเองก็รู้สึกได้ว่าชีวิตของเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเมยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆก้มหน้าลงเธอรู้สึกถึงความร้อนวูบวาบบนใบหน้าอย่างไม่มีเหตุผล หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงของมันเองทำไมคำพูดของเขาถึงทำให้เธอรู้สึกแบบนี้เธอพยายามบอกตัวเองว่าเขาแค่พูดไปตามมารยาทแต่ลึกๆแล้วเธอกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นบางอย่างที่ทำให้เธอหวั่นไหวเธอสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะฝืนยิ้มออกมาเล็กน้อยค่ะเธอรีบหมุนตัวเดินออกจากห้องน้ำโดยไม่หันกลับไปมองแต่แม้จะเดินออกมาไกลแล้วเธอก็ยังรู้สึกได้ถึงสายตาของเขาที่มองตามอเล็กยืนอยู่ที่เดิมจ้องมองบานประตูที่เพิ่งปิดลงเขาควรจะเดินออกจากห้องน้ำและกลับไปทำงานต่อแต่ขาของเขากลับไม่ขยับภาพของหญิงสาวคนนั้นยังคงติดอยู่ในหัวของเขารอยอ่อนล้าบนใบหน้ามือที่กำชายเสื้อแน่นความดื้อรั้นในดวงตาและความรู้สึกบางอย่างที่แล่นผ่านตัวเขาในตอนที่ปลายนิ้วของเธอสัมผัสมือของเขามันคืออะไรอเล็กไม่ใช่คนที่จะมาสนใจใครง่ายฮ่าฮ่าเขาพบเจอผู้หญิงสวยๆมามากมายแต่ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้เลยเขาขมวดคิ้วก่อนจะหัวเราะเบาๆกับตัวเองนี่ฉันเป็นอะไรไปเขาส่ายหัวเล็กน้อยก่อนจะก้าวออกจากห้องน้ำแต่ในใจลึกๆเขารู้ดีนี่ไม่ใช่แค่ความสงสารไม่ใช่แค่ความเอ็นดูมันเป็นบางอย่างที่มากกว่านั้นและมันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอเล็กเดินกลับไปที่ห้องทำงานแต่สมาธิของเขาไม่อยู่กับงานตรงหน้าเลยไฟล์เอกสารกองอยู่บนโต๊ะคำพูดของหุ้นส่วนยังคงก้องอยู่ในโทรศัพท์แต่ในหัวของเขากลับมีเพียงภาพของหญิงสาวคนนั้นเมชื่อของเธอผุดขึ้นมาในใจเขาครั้งแล้วครั้งเล่าเขาพยายามบอกตัวเองว่าเธอเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งในบริษัทของเขาแค่แม่บ้านที่เขาเผอิญเจอในห้องน้ำแต่หัวใจของเขากลับไม่ยอมรับเหตุผลนั้นเขาถอนหายใจลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่หน้าต่างแสงไฟจากเมืองใหญ่ส่องกระทบใบหน้าของเขาอเล็กเป็นมหาเศรษฐีเป็นซีอีโอของบริษัทระดับโลกเขามีทุกอย่างที่ต้องการชีวิตของเขาไม่เคยขาดอะไรแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดหน้าจอแล้ว เลื่อนไปที่เบอร์ของผู้จัดการฝ่ายบุคคล ปลายนิ้วของเขาหยุดค้างอยู่ตรงปุ่มโทรออก เพียงแค่กดปุ่มนี้เขาก็สามารถรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมย์ได้ภายในไม่กี่นาที แต่เขากลับลังเล เขาอยากรู้จักเธอในแบบที่เธอ เป็นไม่ใช่แค่ข้อมูลในแฟ้มพนักงาน เขาเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วหันกลับไปนั่งที่โต๊ะ เขาจะรอ และเขาจะทำให้แน่ใจว่าการพบกันครั้งต่อไปของพวกเขา จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นอเล็กมาถึงออฟฟิศก่อนเวลา ปกติเขาไม่ใช่คนที่ให้ความสนใจกับพนักงานระดับล่าง แต่วันนี้สายตาของเขากลับมองหาบุคคลเพียงคนเดียว เม เขานั่งอยู่ในห้องทำงานแต่สมาธิของเขากลับจดจ่ออยู่กับเสียงภายนอก เสียงไม้ถูพื้นเสียงรถเข็นทำความสะอาดที่ถูกลากผ่านทางเดิน เขาพยายามบอกตัวเองว่าเรื่องเมื่อวานเป็นเพียงความรู้สึกชั่ววูบ แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านประตู ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลุกขึ้นยืนเดินออกจากห้องทำงาน เขาตั้งใจเดินไปตามโถงทางเดินสายยาวของออฟฟิศราวกับไม่มีเป้าหมาย แต่ความจริงแล้วเขากำลังมองหาเธอ และแล้วเขาก็เห็นเธอ เมย์กำลังก้มหน้ากวาดพื้นอยู่ใกล้ๆห้องประชุม เธอสวมชุดแม่บ้านตัวเดิมรองเท้าผ้าใบเก่าๆผมถูกมัดรวบเป็นหางม้า อเล็กยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งสังเกตเธอเงียบ ฮ่าฮ่า แม้เธอจะดูเหนื่อยล้า แต่เธอก็ยังทำงานของตัวเองอย่างตั้งใจ เขารู้สึกถึงรอยยิ้มบางๆที่เผลอผุดขึ้นมาบนริมฝีปาก แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรเสียงของเมย์ก็ดังขึ้นก่อน อ่ะ ขอโทษค่ะ เธอเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้นเธอรีบถอยหลังออกจากเส้นทางที่กำลังกวาด ฉันจะรีบทำความสะอาดให้เสร็จค่ะ อเล็กมองเธอก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ ไม่ต้องรีบ เมย์ชะงักไปเล็กน้อยเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ อเล็กมองสบตาเธอ และในวินาทีนั้นเองเขาก็ตระหนักได้ เขาไม่ได้แค่อยากช่วยเธอ หรือแค่สงสารเธออีกต่อไปแล้ว เขาต้องการเธอในชีวิตของเขา แต่เมย์ยังไม่รู้ตัวเลย ว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกของอเล็กไปตลอดกาล เมย์ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรีบก้มหน้าลงอีกครั้ง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมซีอีโอของบริษัทถึงมายืนคุยกับเธอแบบนี้ โดยปกติคนระดับเขาไม่เคยมองพนักงานทำความสะอาดอย่างเธอด้วยซ้ำ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เธอพยายามจดจ่อกับไม้กวาดในมือ แต่กลับรู้สึกถึงสายตาของอเล็กที่จับจ้องอยู่ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแอบมองเขาเล็กน้อย เขาไม่ได้ดูเหมือนเจ้านายที่กำลังตำหนิลูกน้อง แต่สายตาของเขากลับดูเหมือนกำลังค้นหาบางสิ่งในตัวเธอ เมื่อคืน เธอได้นอนพักดีไหม คำถามของเขาทำให้เมย์เบิกตากว้างเล็กน้อย เธอไม่คิดว่าเขาจะจำเรื่องนั้นได้ด้วยซ้ำ เธอเม้มปากแน่นก่อนพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจแต่ยังคงรู้สึกเกรง อเล็กพยักหน้าเล็กน้อยสังเกตท่าทางของเธอเงียบ ฮ่าฮ่า ดีแล้ว เขาอยากพูดอะไรต่อแต่ก็ลังเล เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เขาสับสนได้ขนาดนี้เขาควรจะเดินจากไปและปล่อยให้เธอทำงานต่อแต่ขาของเขากลับไม่ยอมขยับเมเสียงของเขาทำให้เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งค่ะอเล็กมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นช้าฮ่าฮ่าหลังเลิกงานวันนี้เธอว่างไหมคำถามนั้นทำให้เมย์ชะงักไปทันทีหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ซีอีโอของบริษัทกำลังชวนเธอไปไหนสักแห่งอย่างนั้นหรือฉันฉันมีงานที่ร้านอาหารค่ะเธอตอบตามความจริงเสียงของเธอเบาลงโดยไม่รู้ตัวอเล็กไม่ได้แปลกใจกับคำตอบนั้นเขาพยักหน้าเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นอีกครั้งถ้าอย่างนั้นฉันไปที่ร้านเธอได้ไหมเมย์เบิกตากว้างมากกว่าเดิมเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ยินถูกต้องหรือไม่อเล็กจะไปที่ร้านที่เธอทำงานคุณจะไปทำไมคะเธอถามออกมาอย่างไม่แน่ใจอเล็กยิ้มบางๆก่อนตอบเรียบฮ่าฮ่าฉันอยากเห็นเธอในแบบที่เธอเป็นคำพูดนั้นทำให้เมย์รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเธอไม่รู้ว่าควรจะตอบว่าอะไรแต่สิ่งที่เธอรู้แน่ๆคือนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนเย็นวันนั้นเมย์ยังคงรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันเธอไม่เข้าใจว่าทำไมอเล็กถึงอยากเจอเธอที่ร้านอาหารที่เธอทำงานพาร์ทไทม์แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรเขาก็ได้มายืนอยู่ตรงนั้นจริง ฮ่าฮ่าอเล็กเดินเข้ามาในร้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยลูกค้าเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนขึ้นเล็กน้อยแตกต่างจากภาพลักษณ์ซีอีโอ ผู้ทรงอำนาจที่เธอเคยเห็นแต่ถึงอย่างนั้นสายตาของทุกคนก็ยังจับจ้องมาที่เขาเมรีบเดินเข้าไปหาเขารู้สึกไม่สบายใจกับสายตาของคนรอบข้างคุณมาจริงๆเหรอคะอเล็กยิ้มบางๆก่อนตอบฉันเคยพูดอะไรแล้วไม่ทำด้วยเหรอเธอเม้มปากแน่นไม่รู้จะพูดอะไรต่องั้นนั่งรอก่อนนะคะฉันต้องไปทำงานต่อเขาพยักหน้าแล้วเดินไปนั่งที่มุมหนึ่งของร้านแม้จะเป็นเพียงมุมเล็กๆที่เรียบง่ายแต่เมย์ก็อดรู้สึกกดดันไม่ได้เธอทำงานไปพร้อมกับแอบมองเขาเป็นระยะอเล็กไม่ได้เร่งรีบอะไรเขาเพียงแค่นั่งดูเธอทำงานอย่างเงียบฮ่าฮ่าเขาเห็นเธอเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเห็นเธอยิ้มให้เด็กตัวเล็กๆที่มาทานข้าวกับพ่อแม่เขาเห็นเธอในแบบที่เป็นตัวเองจริง ฮ่าฮ่าและนั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจเธอคือคนที่เขาไม่อยากปล่อยไปเวลาผ่านไปจนร้านเริ่มเงียบลงเมย์เดินมาหาเขาพร้อมกับเหนื่อยหอบเล็กน้อยคุณนั่งรอฉันนานไปไหมคะอเล็กส่ายหัวเบาฮ่าฮ่าไม่นานเลยเมย์มองเขาอย่างไม่แน่ใจก่อนจะตัดสินใจถามสิ่งที่อยู่ในใจมาทั้งวันคุณมาทำไมกันแน่คะอเล็กจ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วไง ว่าฉันอยากเห็นเธอในแบบที่เธอเป็น เมย์กัดริมฝีปากแน่นหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แล้วคุณเห็นอะไรบ้างคะเขายิ้มบางๆก่อนตอบ ฉันเห็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอดทนและไม่เคยยอมแพ้ เสียงของเขานุ่มลงราวกับจะทะลุผ่านกำแพงในใจของเธอ และฉันก็รู้แล้วว่า ฉันไม่อยากให้เธอเหนื่อยแบบนี้อีก เมย์นิ่งงันไปทันที เธอไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่ายังไง แต่แววตาของเขาบอกทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่ความสงสารไม่ใช่แค่ความเมตตา มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก หัวใจของเมย์เต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก อเล็ก ฉัน เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี อเล็กเพียงแค่ยิ้มก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ฉันอยากเป็นเหตุผล ที่ทำให้เธอยิ้มได้ทุกวัน เมย์มองเขาด้วยแววตาสั่นไหว เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะพาเธอมาถึงจุดนี้ ไม่เคยคิดว่าใครสักคนที่อยู่สูงเกินเอื้อมจะก้าวเข้ามาในโลกของเธอจริง ฮ่าฮ่า แต่ตอนนี้ เขากำลังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และเมย์รู้แล้วว่าเธอไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไป เธอค่อยๆยิ้มออกมาแม้จะยังเต็มไปด้วยความลังเล แต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่สวยงาม จุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่มีใครคาดคิด